สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บอนอีสานบ้านดอนน้อยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาตกปลานะครับ นี่ครับ หมายน้ำไหลจังซี่เลยครับ เดี๋ยวจะมีโตบ่มาชมกันนะครับ มื้อนี้เฮาเอาเบ็ดตัวน้อยมานะครับ ว่าสิมาตกปลายอนไปป่นว่าซั่น เอา มาเบิ่งกันเลยว่าสิได้โตบ่ครับ ไปรับชมกันเลยครับ ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมสิเหวี่ยงเบ็ดลงไปเลยนะครับ ไม้แรก มาชมกันว่าจะมีโตบ่ ครับ ตอดแล้วครับ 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 ขณะนี้ตอดแล้วนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ อยู่ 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 อยู่ครับพี่น้อง อยู่ มาครับ ตัวแรก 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 เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ยอด พี่น้องครับ ตอดแล้วนะครับ ขณะนี้ได้ตอดแล้วนะครับ วัด อยู่บ่อยู่ บ่ได้ครับ บ่อยู่ครับ นี่บ่อยู่ รอชมตัวต่อไปครับ ตอดแล้วครับ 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 อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่แล้ว อยู่แล้ว ปลาหมูนี่ อยู่ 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 มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย ปลายอนใส่สวยๆ ครับ ครับ บ่รู้ว่าเห็นบ่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ มาอีกแล้ว ครับ เรียบร้อยครับ เราเหวี่ยงไป เดี๋ยว ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่แล้ว อยู่แล้ว อย่าหลุด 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 เออ เห็นบ่ครับ ปลายอนอีกแล้วครับ ปลายอนอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ปลายอนอีกแล้ว ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้วครับ อยู่ อยู่อีกแล้ว อยู่อีกแล้ว เบ็ดโกง เบ็ดโกง ไซส์สวยนี่ น้อง ไซส์สวย ไอ้ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปลายอนไซส์สวยๆ มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับ เดี๋ยว พี่น้องครับ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว เล่น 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 เล่นเบ็ดอีกแล้ว ดูว่า ดูว่า สวน มาอีกแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับ เอา ได้ป่นแลงแล้ว ได้ป่นแลงแล้วมื้อนี้ ได้ป่นแลงแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ปลายอนอีกแล้วนะครับ สงสัยปลายอนสิเข้าครับมื้อนี้ ตกปลาตอนกลางวันกับอีสานบ้านดอนน้อยครับ นี่ครับ ปลายอนอีกแล้วครับ ปลายอน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ พี่น้องครับ ตอดอีกครับ ตอดอีกครับ วัด ปุ๊บ อยู่ เอา มาอีกหนึ่งแต้มครับ ปลายอนไซส์สวยๆ ครับ บ่รู้ว่าเห็นบ่ครับ นี่ครับ หนึ่งแต้ม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้ว ตอดแล้ว อยู่บ่ น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ อยู่บ่ อยู่บ่เนาะ มา โอ้ ครับ ปลายอนไซส์สวยๆ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ มื้อนี้ผมสิบ่เอาหลายนะครับ ผมจะเอาพอป่นนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ครับพี่น้อง ตีไกลบ่กินครับ ตอนนี้ตีลงใกล้ๆ ครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ เดี๋ยวรอวัดครับ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ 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 โอ้โห มาอีกแล้วครับ ปลายอนไซส์สวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ อย่าดิ้น อย่าดิ้น เห็นบ่ เห็นบ่เนาะ ไซส์งามอยู่ครับ ขออนุญาตปลดกันนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ส่งสายวัด อยู่บ่ อยู่บ่เนาะ ส่งเบาๆ วะ อยู่บ่ อยู่ครับ สังกะวาดหรือปลายอนไซส์สวยๆ นะครับ ตัวนี้ไซส์งามครับ ขออนุญาตปลดกันนะครับ ครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ตอดอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมสิวัดเลยนะครับ อยู่บ่ อยู่ อยู่บ่ อยู่บ่ เออ อยู่ครับ อยู่ มาอีกครับ ปลายอนไซส์สวยๆ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ พี่น้องครับ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว เอา ส่งสายวัดนะครับ อยู่ โอ้ หลุด พี่น้องครับ หลุด โอ้ โคตรเสียดายเลยครับ หลุด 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 แม่งเอ้ย โอ้ บ่อยู่ครับ น่าจะเป็นปลาใหญ่ครับ เพราะว่าผมใส่เบ็ดเบอร์น้อยครับ เสียดายครับ เสียดายครับ เดี๋ยวผมมารับชมตัวต่อไปครับ เสียดาย เสียดาย พี่น้องครับ เล่นเหยื่อกัน เล่นเหยื่อกันแล้ว เดี๋ยวรอมันสะกิด เดี๋ยวผมสิวัดเลยนะครับ อยู่ เอ้า คือนิ่ง คือนิ่งวะ อยู่วะ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ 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 นี่ โอ้ หลุด พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เมื่อกี้นี่ เอ้ย หลุด หลุดตอนที่ขึ้นนี่แหละครับ หลุด รับชมตัวต่อไปครับ ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็สิได้เมือแล้วเด้อครับ ปลามันบ่ค่อยเข้าครับ สู้ยามมื้อคืนบ่ได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับ เขาเจ้าหว่านแหหลายครับ มันบ่เข้า สู้ยามมื้อคืนบ่ได้ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งแต้มนะครับ ว่าได้จักแต้ม เอาพอกินแลงครับ นี่ครับ ปลาก็ได้มื้อนี้ก็พอได้อยู่เด้อครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้นะครับ ถ้าเกิดผู้ใดมักคลิปนี้หรือชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ